I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า 8 ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลยครับแอดมินต้น TP7 ขายดีเกม RoV มี ID ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ID โหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับแอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่เอเลนดอร์นะครับ ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วนะครับผมก็จบด้วยเอเลนดอร์นะครับเอเลนดอร์นี่เป็นฮีโร่ตัวแรกเลยนะครับที่ผมทำคอนเทนต์ RoV เนี่ยก็คือลงคลิปเอเลนดอร์ไปเลยนะครับผมแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้จับแล้วนะครับพวกป่านะมาจับ mage ซะส่วนใหญ่นะครับผมก็อาจจะไม่ค่อยพิ้วแล้วเท่าไหร่แล้วนะครับผมโอเคสำหรับเกมนี้ผมก็จะมาสอนการเดินเกมของเอเลนดอร์ด้วยแล้วกันนะครับผมเราจะเริ่มจาก red นะครับเพราะว่าผมจะไปจบ offlane เนาะ ถ้าเกิดเราอยากมาจบ carry เนี่ยเราก็เริ่มจาก blue นะครับแต่ผมแนะนำเอเลนดอร์เนี่ยจบ offlane จะดีกว่านะครับเพราะว่าเอเลนดอร์เนี่ยจบเวล4มาก็ยังไม่ได้แบบจะฆ่าคนได้ 100% ไงแต่ถ้าเป็นพวกอย่างเช่นซิลอย่างเช่นเพนอย่างเงี้ยควรจะมาจบที่ เลน carry ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจบเวล4มาคือมันก็เก่งแล้วไงแต่เอเลนดอร์จบเวล4มามันก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับมันก็ต้องฟาร์มหาของอยู่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไปจบ offlane นะครับ offlane เนี่ยมันฆ่าง่ายกว่าเนาะเพราะว่าเขาอยู่คนเดียวนะครับผม เอเลนดอร์กับนาคอสเนี่ยมันจะเป็นป่าที่จะคล้ายๆกันนะครับมันเป็นตัวที่หาเงินเก่งนะครับเล่นแล้วต้องรวยกว่าชาวบ้านเขานะครับผมเงินเนี่ยต้องนำกว่าป่าเขาประมาณของครึ่งชิ้นหรือไม่ก็ชิ้นหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าเงินเท่ากันเนี่ยมันก็จะอาจจะสู้ยากนิดนึงนะครับแต่ก็สู้ได้แต่มันก็ต้องใช้ฝีมือเยอะนะครับแต่ถ้าเราเงินนำไปแล้วเนี่ยคือเราไม่ต้องใช้ฝีมือเยอะเลยนะครับเราแค่ dash dash ยิงๆเนี่ยคือเขาก็แบบจะตายแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นเอเลนดอร์เนี่ยพยายามเล่นให้รวยนะครับ โอเคจังหวะนี้ผมจะไม่จบบนแล้วนะครับเพราะว่าผมดูจากลาย creep นะตรงกลางเนี่ยเราไม่มี mage มารับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปรับแทน mage ได้เลยก็จะรวยดีนะครับผมถ้าเกิดไม่มี mage มาแชร์นะก็แบบรับเงินเต็มนะครับ โอเมนเนี่ยมารับ wave กลางด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโอเมนเนี่ยยังไงก็ต้องเวล4ก่อนเวเลสเราแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้างบนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเสียเปรียบค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าโอเมนเนี่ยน่าจะเวล4นะครับผมแต่เวเลสเราเนี่ยเวลไม่4นะครับเห็นป่ะเวเลสก็เลยแบบไม่กล้าเข้า creep นะถ้าเกิดเข้า creep ก็อาจจะโดนจับนะครับจังหวะนี้โอเมนจับพลาดนะครับผมยิงเอ้ยนาคอสมานะครับไม่เป็นไรยิงต่อไปนะครับผม ulti มาผลักเข้าไปนะครับผมทำซีซีนะครับกระโดดเข้าไปเขาดึงเขาดึงผมก็ยิง first blood ไปดิครับผมช็อตนี้ก็ถือว่าคุ้มจัดเลยนะแล้วนาคอสเจ็บด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้เราตีนกก็เราก็ เอา creep เลนบนได้เลยนะครับแล้วก็ไปตีมังกรนะครับผม โอเคก็ตีมังกรชิวๆนะครับเพราะว่านาคอสเนี่ยไปเติมเลือดเนาะโอเมนก็ตายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมังกรตรงนี้ก็น่าจะเป็นของเรานะครับ รอรับด้วยก็ดีนะครับโอเคเพื่อนเราไม่ตีเราก็ตีรับไปไม่ต้องกด punish นะครับผมจริงๆอะคือควรจะกด punish นะแต่ผมมั่นใจว่า น่าจะไม่มีคนมาแย่งนะครับผมช็อตนี้ก็แท็กกลางก่อนที่จะเข้าไปฟาร์ม red นะครับเนี่ยก็เล่นประมาณนี้นะครับก็แท็กฟาร์มแท็กฟาร์มไปก่อนนะครับหาของไปก่อนนะครับผมในช่วงแรกนะแต่ถ้าไม่บวกใกล้ๆอย่างเงี้ยคือเราจะไปเล่นหน่อยก็ได้นะครับผมเนี่ย โอเคเพื่อนเราตี dark กว่าทุกคนจริงๆผมไม่ค่อยอยากตีนะ แต่ก็ตีก็ได้นะครับผม โหแต่เขามากันแล้วว่ะทุกคน ผมเข้าไปใน dark ไม่ได้นะดูดิไอโตโร่มันรอเลยโอเคไม่ได้ด้วยนะครับผมลิเลน่า burst ไปนะกลับไปได้นะครับผมยิงครับ กระโดดตามผีเสื้อไปครับแล้วก็ยิงฟรีครับยิงฟรียิงฟรียิงฟรีกดผลิตไปหนึ่งทีเพื่อจะ kill นะครับผมช็อตนี้ยังบวกกันต่อนะครับคือผมยังเล่นได้ต่อนะถ้าเกิดเขายังอยู่เขา flicker ออกไปนะครับช็อตนี้กลับมานิดนึงนะครับเดี๋ยวลิเลน่ามัน combo ใส่ โอเค ทีมก็ได้เปรียบอยู่นะครับผมสกอร์ตอนนี้คือ5-1นะครับ ก็ฟาร์มไปก่อนได้เลยนะครับตอนนี้มันยังไม่4นาทีเราก็ยังไม่ต้องรีบไปดันป้อมขวาเนาะแล้วยอนเนี่ยกลับบ้านไปเติมเลือดด้วยนะครับแล้ว creep ในป่าอะไรเนี่ยมันเต็มเลยนะครับพยายามกลับมาฟาร์ม creep ในป่าก่อนนะครับผม โอเค ผมจะเสริมนิดนึงนะครับตรง object นะครับผมพวกมังกรแล้วก็ dark นะครับผมถ้าเกิดเราเอามา buff หนึ่งแล้วเนี่ยเราไม่ควรเอา2 buff นะเพราะว่าเราจะตีอีก buff หนึ่งอ่ะคือมันเบานะครับผมอีก object หนึ่งอ่ะคือมันจะตีเบา นะครับแบบเมื่อกี้เนี่ยมันตีนานมากนะครับ ได้ปะโอเคลิเลน่าเหมือนจะกระโดดหลบนะครับผม เราเอา creep ตัวเล็กได้นะ ขโมยแค่ตัวเล็กเขานะครับผม โอเคสวยครับ กลับไปฟาร์ม blue ของเราต่อนะครับผม รีบฟาร์มแล้วก็เดี๋ยวรีบออกมาแท็กต่อนะครับอาจจะเดินบนนะครับหรือไม่ก็กลางก็ได้นะครับ ผมจะไม่ค่อยไปเดินล่างมากนะครับผมเพราะว่าผมจะเน้นทำไปที่ offlane นะ มันทำง่ายกว่านะครับผมเล่นโซโล่เนี่ยคือทำ offlane เนี่ยคือมันง่ายนะครับเพราะว่า offlane เนี่ยเขาอยู่ตัวคนเดียวเนาะ โอเค อยู่ล่าง5เลยนะครับผมช็อตนี้คือเพื่อนเราไม่ควรบวกนะควรจะถอยละ โอ้โห โอ้โห โอ้โหตายหมดนะครับผมตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะฟื้นแล้วฝั่งนู้นอ่ะ คือสกอร์กลับมาแล้วนะครับผมแล้วก็ได้ค่าน่าจะได้ shutdown ไปด้วยหรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์นะป้อมกลางไปด้วยนะครับโคตรไม่ดีถ้าป้อมกลางไปยังไงผมก็กลับไปกันไม่ได้ผมก็ต้องแลกกับป้อมบนนะครับผม คือช็อตนี้คือผมเลือกมาบนแล้วไงผมจะวิ่งลงไปตรงนู้นอ่ะคือมันไปไม่ทันแล้วแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องทำประโยชน์นะครับโดยการพังป้อมนะครับผม แท็กกลางเหมือนเดิมนะครับตอนนี้รูปเกมค่อนข้างที่จะแย่นะครับคือโมเมนตัมเกมค่อนข้างที่จะเป็นของฝั่งนู้นค่อนข้างเยอะอยู่นะครับดูดิโตโร่นี่เดินมาได้ยันข้างในเลยนะครับก็ถือว่าเกินไปหรือเปล่าว่าโตโร่ เองเป็นใครเนี่ย เอาซะหน่อยแล้วกันโอ้โหมันกระโดดข้ามหินว่ะ แล้วตายปะ โอเคยังตายอยู่นะครับแต่ป้อมกลางอะดิ โอ้โหเริ่มมั่วแล้วครับทีมเราตอนนี้ ผมอยู่กับยอนนะผมจะเอาป้อมล่างนะครับผมเราพยายามโฟกัสป้อมนะครับเล่นเอรันดอร์นะครับโฟกัสป้อมดีกว่านะครับผม creep มันจะมานะ ฮายาเตะกันนะครับผมเขาเคลียร์ไปหนึ่งตัวผมยิง ผมต้องกลับไปผลักช่วยเพื่อนนะครับโอเคสวย อุ๊ยโอ้โหนาคอสมากดแข็ง โอ้โหไม่น่ารอดทุกคน bye bye เจอกันที่บ่อเพื่อน รูปเกมไม่ค่อยดีเลยทุกคนตอนนี้ จากเกมเราเหมือนจะนำนะครับผมตอนนี้เหมือนจะไม่นำแล้วข้างบนมีบวกต่อนะครับ รีบไปช่วยเพื่อนนะครับผม ไปทันหรือเปล่าไม่รู้แต่ไปก่อนแล้วกัน ตีโอ้โหมัน flicker ว่ะ ต้องเคลียร์ wave บนนะเพื่อนเพื่อนไม่เคลียร์กันเหรอ โอ้โหผมไม่รอด ผมดูทรงละโตโร่ปิดหน้าด้วยเรียบร้อย กลับไป เจ๊งดิช็อตนี้ก็ตายไปอีกตัวนะครับ จากตอนแรกเงินผมนำเยอะมากเลยนะตอนนี้การเงิน drop ละแล้วแบบหาที่ฟาร์มยากครับทุกคนตอนนี้คือเขาบีบกลับมาเยอะมากเลยว่ะทุกคน ตอนนี้คือถ้าผมไปดันสูงตอนนี้ก็น่าจะตายเหมือนกันนะครับผมก็โอเคค่อยๆเล่นไปนะครับ พยายามฟาร์มหน้าป้อมไปก็ได้นะครับถ้าเกิดดันสูงไปแล้วมันไม่ไหวนะครับผม ช็อตนี้ตีเลสไปได้นะครับข้างล่างเนี่ยก็เสี่ยงอยู่นะครับนาคอสมานะครับ ผมจะลองดักเล่นนาคอสดูนะเพราะผมคิดว่าเนี่ย นาคอสมันตีเสร็จอ่ะมันน่าจะเข้ามาในป่านะครับผม เราลองดักดูนะเราสู้ได้นะครับ ผลักไปนะครับ จ่าย damage ไปโอเคนาคอสเจ็บตัวโอ้โหนาคอสเกือบตายนะ คือเวล10กับเวล12อ่ะคือผมจะฆ่าเวล12ได้นะครับผมเอเนดอร์เป็นตัวหนึ่งที่ชนะนาคอสอยู่นะครับถ้าเกิดไม่โดนเปิดก่อนนะครับผม โอเคฟาร์มไปจังหวะนี้คือเราก็จะได้ดันฟรีนะครับแล้วเราก็จะได้ป้อมล่างนะครับเพราะว่านาคอสเนี่ยเขาเจ็บเขาเนี่ยต้องกลับไปเติมเลือดแน่นอนนะครับเขาจะมาเล่นต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราดันได้เลยไม่ต้องกลัวนะครับแล้วเราก็ปล่อย creep ไปตีป้อมเพราะว่าป้อมเนี่ยมันจะพังแล้วนะครับผมแล้วเราก็เดินกลับมาช่วยเพื่อนเนาะเผื่อมันมี fight ตรงนี้นะครับ เราคือทีมนู้นเนี่ยจะไม่มีนาคอสนะครับสวยเลยนะครับทีมเราได้ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าได้คืนนะ โอเคเคลียร์ wave กลางก่อนนะครับ เฮ้ย เรากลับผีเสื้อได้นะช็อตนี้ไล่ยิงเขา flick แล้วนะครับผมสวย ว้าวดีนะเราทิ้งผีเสื้อไว้ตรงนั้นนะครับผมทิ้งผีเสื้อจาก skill 1นะครับ แล้วเขามาตรงผีเสื้อพอดีเขามองไม่เห็นนะครับผมเพราะว่าผีเสื้อผมเนี่ยมันอยู่ในป่านะครับ ช็อตนี้ก็ตี dark ฟรีนะครับผม คือตอนนี้คือโมเมนตัมเกมคือน่าจะเปลี่ยนเป็นของเราแล้วนะครับผมเพราะว่าเขา เขาตาย4เลยนะครับทีมเราก็มีโอกาสได้ดันสูงนะครับผมคือ RV อ่ะทีมไหนมาคือได้ดัน wave สูงเกาะเยอะๆเนี่ยคือโอกาสได้ชนะเนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดทีมไหนเนี่ยทำ wave สูงนะครับผมเพราะว่าการที่จะทำ wave สูงเนี่ยฝั่งนู้นเนี่ยจะเล่นยากนะครับเพราะว่าถ้าออกมาเอา wave เนี่ยก็เสี่ยงที่จะโดนฆ่านะครับเขาจะระแวงตรงนี้นะครับผม เราเล่นได้นะครับโอเคเพื่อนเราโดนจับเราผลักให้เพื่อนนะครับสวยครับเขาจับยอนเรานะครับผมเรายิงเรายิงเรายิงยอนตายนะครับไม่เป็นไรยังเหลือเรานะยังเหลือเราที่เป็น carry ความหวังของทีมไงล่ะเก็บ3เข้าไปนะครับผมช็อตนี้เก็บ4เข้าไปอีก1ทีนะครับผมก็เป็น quad kill แน่นอนของผมนะครับนาคอสไปไหนเนี่ยเพื่อนทำไมไม่เข้ามาใน fight ผมอยากได้ mega kill จุงเบย ไม่เป็นไร เก็บ quad kill ไปแบบหล่อเท่ก็ได้นะครับผมช็อตนี้ ดันบนเลยครับผมเราน่าจะได้ป้อมบนอยู่นะ แต่ก็ยากอยู่นะครับผมเพราะว่าโอเมนกำลังจะเกิดนะครับแล้ว creep มันเดินช้านะครับผม ผมได้ตีหน่อยหนึ่งปะทิ้งผีเสื้อไว้นะครับผม โอ้โหหมดก่อนดีทุกคนเสี่ยวโดนจับมากนะครับเสี่ยวนาคอสปิดมาก จังหวะนี้วิ่งออกก่อนนะครับผม นาคอสมันไล่ถ้าไล่ก็มานะถ้าจะเอาก็มานะนาคอส <laughs> ไม่ได้กลัวนะครับผมตอนนี้โอเคการเงินเรากลับมาดูดีแล้วนะครับผมจากที่เราได้สวน fight ไปช็อตข้างบนนะครับโดยที่ไม่มีผมนะแต่ทีมสวนได้นะครับแล้วผมเมื่อกี้นี้ก็ได้มา4ตัวนะครับผมเงินก็ค่อนข้างเยอะเลยได้มาเป็นพันเลยนะครับตอนนี้เงินก็แบบกลับมานำเหมือนเดิมแล้วนะครับผม ช็อตตรงกลางเล่นได้นะเพราะว่าเขาไม่มีนาคอสนะครับก็ยิงฟรีไปเลยสิครับเพื่อน เพื่อนเพื่อนไอ้เนี่ยฆ่าไปนะครับผมดูดิดู damage ดู damage เราดู damage เรา นาคอสเข้ามาก็แป๊บเดียวตัวละลายนะครับผมจังหวะนี้ก็ตามนะตามนะลิเลน่าว่ะทุกคน มึง flick อีกสวย โอเค ลิเลน่ารอดนะครับผม จังหวะนี้เราเอาป้อมกลางได้ปะบาแลกกลางได้ไหมเพื่อนๆเอาหน่อยวะยอนยิงหน่อยวะยอนยิงหน่อยวะยอนยิงเข้าไปสวย ตี creep ป่านะครับเราต้องหาไอ้นี่นะหาเกาะเกิดนะครับ อย่าให้ลีเลน่ามันเคลียร์ creep ได้สวยมากเพื่อน creep กำลังจะเข้าป้อมนะ ช็อตนี้ผมทิ้งผีเสื้อนะครับเพื่อจะกระโดดเข้าไปยิงลิเลน่านะครับผม ปึ๊บ โอ้โหแต่ป้อมยิงจังหวะนี้เล่นผิดอะดิเล่นผิดก็ต้องถอยอะดิคือทำไมป้อมมันมายิงผมวะทั้งที่ creep เข้าก่อนนะ แปลกจัดเลย โอ้โหพลาดผมน่าจะยิงป้อมว่ะทุกคน ถ้าเกิดผมยิงป้อมเนี่ยป้อมแตกนะไม่น่าจะแบบ อยากจะ kill ลิเลน่าเลยแบบ กะว่าถ้า kill ลิเลน่าได้เนี่ยมันอาจจะได้ป้อมชัวร์ๆไงแต่เมื่อกี้นี้ช่วยกันยิงกับยอนเนี่ยป้อมก็แตกนะครับ โอเคไม่เป็นไรเพื่อลาก คนมาเต็มเลยนะครับผมกะจะดักนาคอสหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับถอยยาวๆเลยเพื่อน ไม่ต้องห่วง เราวิ่งแยกไปเอาบูเราก่อน ตอนนี้รูปเกมค่อนข้างตึงนะครับผมแต่ตอนนี้เราเอาเกมกลับมาเป็นของเราได้แล้วนะครับ แต่เรายังคุม object ไม่ได้นะครับ ไม่มา ผมนึกว่าจะมีคนเดินมานะครับลีน่ามันเช็คด้วยดิ กลับไปเจอปะโอ้ไฮยาเตะก็ต้องระวังนะครับผม เขาน่าจะตี dark ไม่ใช่ดิเขาน่าจะตีมังกรกันอยู่ปะ ผมรับ wave ล่างก่อนแล้วกันช่วยยอนนะครับเผื่อว่ายอนจะโดนนาคอสนะครับผม นี่ไงนาคอสมันรออยู่นะครับแต่ดีนะที่ผมเดินมานะ ถ้าเป็นยอนนี่น่าจะแบบตัวขาดไปแล้วนะครับผม ผมคิดว่าตอนนี้ fight เรานี่น่าจะไหวแล้วนะครับผมเพราะว่าเรามีตัว fight อย่างยอนนะครับที่โหดๆเลยนะ ยอนเวเลสมีน่าเนี่ยคือภาษีเรามันค่อนข้างที่จะเก่งกว่าไง แล้วก็มีผมที่เป็นเอเลนดอร์อ่ะมันแพ้แค่ลีเลน่าฝั่งนู้นอ่ะ ที่เหลือคือผมไม่ได้แพ้ใครเลยนะครับ โหเมมันดันบนหมดทุกคนก็ตึงๆอยู่นะช็อตเนี้ย เดินกลับก่อนนะครับ โตโร่ไล่เหรอถ้าไล่มาก็ยิงฟรีนะบอกเลยมาดิเอ้ามาดิโตโร่ โดดหลบดิแล้วยังไงอ่ะเอาเจ็บไปแล้วนะเจ็บฟรีไปแล้วนะโตโร่ครึ่งหลอดแล้วนะครึ่งหลอดแล้วนะโตโร่ยังไงยังอยู่อีกเหรอยังอยู่อีกเหรอผีเสื้อไปแล้วก็กระโดดนะครับผลักไปไล่ยิงเรียบร้อยไฮเตะตายนะครับตีดูดเลือดตีดูดเลือดตีดูดเลือดปึ๊บปึ๊บปึ๊บนาคอสกระโดดเข้ามาผมตีมาดินาคอสผมกลัวที่ไหนอะนาคอสกลัวที่ไหนอะนาคอส สวยดีครับผมช็อตนี้ดันกลางเลยป่ะหรือว่าไงเพื่อน จริงๆเราต้องทำ wave ล่างด้วยนะแต่แบบ ผมกลัวไปทำแล้วแบบเพื่อน fight กันไม่ไหวดิมันมีโอกาสที่เราจะ fight ไหวอยู่นะเนี่ย เพราะว่าถ้าเรารวมกัน5คนเนี่ยคือ โอกาส fight ชนะค่อนข้างสูงนะ damage ฝั่งเรานี่คือเยอะกว่านะครับผม ตีมังกรป่ะวัยรุ่น โอเคตีมังกรนะครับ หลบนิดนึงนะครับผมก็ยังโดนอยู่ดีไม่เป็นไร ชิล เปิดนกนิดนึงนะครับเปิดตานะครับผมเผื่อจะมีใครแอบอยู่ในป่านี้หรือเปล่า ดัน wave บนได้นะครับตอนนี้คือทูเรนตุยไปแล้วนะครับผมไปดักนาคอสนะ ก็โชคดีวัยรุ่น wave บนเราทำสูงนะครับผม เขาน่าจะเดินมาไล่ผมแล้วนะผมออกก่อนแล้วกันนะครับ เวเลก็ยังรอช่วยผมอยู่นะเป็นห่วงผมอยู่พอสมควรนะครับผม ถ้าเราฆ่านาคอสช็อตนี้ได้ก็คือสวยนะครับผมจะรีบวิ่งไปปิดนะครับ ทันปะไม่รู้นะครับผมทันปะไม่รู้นะ นาคอสยังไม่ออกจากป่าเราหรือเปล่าหรือออกแล้ว ออกไปแล้วมั้งทุกคนเขาน่าจะไปแล้วแหละ โอเค ดันกลาง จบได้ปะ ยื้อได้ปะ โตโร่กระโดดเข้ามานะ ถ้าเราฆ่าโตโร่ได้ก็คือสวยเขาจะไม่มีแท้งแล้วนะครับ เขาจะไม่มีแท้งแล้วนะวัยรุ่น หอไม่ได้ว่ะทุกคนป้อมกลางได้ปะ ฝืนได้ปะมีหน้าแท้งหน่อยได้ไหม เออสวยมีหน้า very good ผมเห็นนาคอสแวบๆว่าอยู่ข้างล่างนะครับผม ผมว่าถอยดีกว่าเพราะมันไม่มี creep อย่างนี้คือปิดนาคอสได้นะ อย่างนี้คือปิดได้นะครับผม ตี blue ก่อน ตัด blue นาคอสนะครับเดี๋ยวผมดักฝั่งนี้เลย เพื่อนน่าจะดักฝั่งซ้ายแล้วนะครับผมดักขวานะครับผม เผื่อเขาสไลด์มาหนีมาสูงๆนี่ไงเจอละเจอละ โอเคเราดักฝั่งนี้เผื่อเขาตายก่อนนะครับ มาดิจะไปไหนอะจะไปไหนอะนาคอสเราดักทุกที่ที่ผมไม่เข้าไปเนี่ยนาคอสมันมีโอกาสสไลด์มาทาง dark ได้นะครับแล้วมันก็หนีได้นะผมก็เลยดักอยู่ตรง dark นะครับผม โอเคเจอนาคอสเนี่ยก็ต้องช่วยกันดักนะครับ แล้วถ้าไปยืนล้อมนาคอสเนี่ยก็คือไม่ได้ช่วยอะไรนะครับต้องช่วยกันดักนะครับผม ผมไม่กลัวใครเลยนะตอนนี้ แค่2คนนี้นะ ถ้าเราจบไม่ได้ก็คือต้องไปเอา dark นะครับผม โตโร่น่าจะตาย ยิงไปยิงฟรีไป ยิงฟรีไปสวยโตโร่ตายนะครับผม creep เข้าบ้านโอ้โห creep ไม่เข้าอ่ะดิ มันเคลียร์ creep ได้ว่ะทุกคน โอ้โหเรียบร้อยต้องถอยแบบวัยรุ่น เอา dark ดีกว่าปะ ดักไหม ผมว่าเราเลือกดักคนมาดีกว่า เดี๋ยวเราบอกทีม ดักนะเพื่อนดักดักดักเพราะเขาต้องมาเช็ค dark แน่นอน แผนแตกนะครับแผนแตกจังหวะนี้ เอายังไง ตีเลยปะหรือว่าไงเพื่อน เราต้องดักว่ะผมว่าเราต้องดักให้ได้ก่อนอ่ะ เขาอยู่ในปะ เฮ้ย แต่เขาโผล่บน2ว่ะทุกคน เฮ้ยแล้วเขาไม่ได้ยึดขวาด้วยนะครับเขาไม่ได้ยึดตรงไอ้ขวาด้วยนะครับ นาคอตายนาคอตายทุกคน มาดิ อย่าเสียเวลาเลยทุกคนตี dark ดีกว่าเพื่อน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 ตี dark เพื่อนเพื่อนเพื่อน เอา dark เอา dark เอา dark ไม่กลับไม่กลับมีหน้าไม่กลับไม่กลับวัยรุ่นใครวะน่ะเมื่อกี้เนี่ย ทูเรนไม่กลับดิ รอยิง Thunderburst หน่อยโอ้ตายแล้วทูเรนกลับว่ะ ดันคนดันคนดันคนเพื่อนดันคนเราตีกับย้อนพอเราตีกับย้อนพอ อะไรจะลาดเหรอจะลาดเหรอนายมี punish เหรอคือนายจะลาดอ่ะ ฮะโตโร่ punish ไม่มีจะมาลาดอะไรตามดิตามจี้ตามจี้ ตามจี้ ทำไมโตโร่มาอ้าวเรียบร้อยนะถ้าใส่ผมมาถ้าใส่ผมก็เรียบร้อยนะโตโร่โตโร่ต้องหนีนะโตโร่ต้องหนีนะ โอ้โหแล้วคือไม่มี creep อะเด เนี่ยเห็นปะผมให้ถ้าเกิดเวเลสมันไปดันขวามาเนี่ย มันจะง่ายกว่านี้นะครับนี่อย่างนี้ผมต้องกลับไปดันปะเนี่ย มันไม่มี creep อะดิต้องกลับไปดันขวานะครับ แล้วมีหน้ากลับบ้านด้วยดิ โอ้โหไม่ได้แล้ววะทุกคน dark เข้าแล้ววะต้องวัดไฟนี้วะ กลับไปเอาไม่ได้แล้ว creep ต้องวัดไฟนี้เลยถ้าไฟนี้ชนะก็คือชนะ โตโร่มันเข้ามาเคลียร์แน่นอน เราก็ยิงฟรีเดี๋ยวผมมียอนอ่ะผมมียอนอ่ะทำไมอะโตทำไมอะโตโร่ทำไมอะโตโร่ไปดิ ตัว damage อยู่ไหนกันหมดผมยิงนาคอสผมยิงนาคอสมันติดเคียวมันติดเคียวแล้วก็ตีบ้านจบเกมไปดีวัยรุ่น ฮู้ <laughs> โคตรตึงนะครับผมเกมนี้โอ้โหตึงจริงพลิกกันไปพลิกกันมานะครับผมก็นึกว่าจะแย่ซะแล้ว แต่ก็ทีมเขาก็มาโยนเหมือนกันนะครับทีมเราก็โยนทีมเขาก็โยนก็ผัดกันโยนนะครับโวโวเย่เย่ โอเคแล้วก็ได้เหรียญเงินนะครับผมแล้วก็ได้ที่1ด้วยนะครับได้ MVP มานะครับผมแล้วก็เก็บ quad kill ในเกมนี้ไปด้วย นะครับผมอย่างเฟี้ยวนะครับแล้วมาดูกันว่าเราทำ damage ไปเท่าไหร่นะครับผมทำ damage ไป 25% นะครับเอา damage ไป 13% นะครับ เกมนี้ก็มีคนได้เหรียญไป3คนนะก็มียอนแล้วก็มีหน้าแล้วก็ผมนะครับผม ทำ damage ไปเท่าไหร่25นะครับยอนทำไป30นะครับผมโอเคก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปแนวทางการเล่นเอเลนดอร์นะครับผมเอเลนดอร์มันเป็นป่าตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดคุณเป็น main อ่ะมันแทบจะเล่นได้ทุกเกมนะมันเหมือนกับนาคอสอ่ะมันแทบจะเล่นได้ทุกเกมเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่พิ้วแล้วก็ฟาร์มง่ายนะครับมัน เป็นตัวที่ฟาร์มเร็วอ่ะไอพวกตัวที่ฟาร์มเร็วเนี่ยส่วนมากจะเก่งทุกตัวนะครับฟาร์มเร็วแล้วก็พิ้วเนี่ยจะเก่งทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นเอเลนดอร์ก็เป็นตัวหนึ่งที่แบก rank ได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นป่านะครับผมก็เลยแบบไม่ค่อยพิ้วสักเท่าไหร่นะครับแต่ซีซั่นหน้าเนี่ยผมว่าจะเริ่มกลับมาเล่นป่าแล้วนะครับผมเพราะผมคิดว่าป่าเป็นตำแหน่งสำคัญนะถ้าเกิดเราฝึกเล่นป่าไว้เนี่ยเราน่าจะแบกเพื่อนในทีมได้มากกว่าเล่น mage นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ